ก็คงสิบ่สายเนาะครับเนาะ ก็ ก็ก็ อยากเฮ็ดตามความรู้สึกนะครับ ไว้อาลัยผู้เพิ่นจากไปก็คืออาจารย์สอนเพชรอาจารย์ อ่าไวยพจน์เพชรสุพรรณ อ่าศิลปินนักร้องรุ่นบรมครู เพิ่นได้สูญเสียไปก็ ก็คงสิบ่สายเกินไป
ความอาลัยระลึกถึงอาจารย์ ไวยพจน์เพชรสุพรรณครับผม
ไว้พจน์ ก็สิมาไว้อาลัยนำหมู่คือกันล่ะขอรับคิดฮอดอาจารย์เทียบพรเพชรอุบลขอรับกระผม
ผมก็ไว้อาลัยอาจารย์สอนเพชร ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นหนีจากเลย ขอบคุณครับ